สวัสดีพ่อแม่พี่น้องมาพบกับข่อยในเกม Dead by Lay ทุย Dead by Daylight Mobile ข่อยเล่นบ่ทันเป็นว่าพี่น้องก็จุกบ่เป็นปานใดเด้ก็ไปปั่นไฟละกันนะ กติกากันผู้ใดบ่เคยเห็นอันนี้ก็คล้ายๆกับ Identity V นั่นแหละใครเคยเล่น Identity V ก็ เล่นคล้ายๆกันนะจ๊ะปั่นไฟครบตามกำหนดแล้วก็ หนีฆาตกรให้มันได้ อย่าถูกจับแขวน นะจ๊ะ แต่นี่ก็สิมาในแนวแบบสยองสยองหลอนๆจักหน่อย เออกูจะได้เล่นตอนไหนเนี่ย สามสิบกว่าวีแล้วเด้ เบิ่งเปิกข่อยพี่น้องมีอันเดียว สมกับว่าหัวตะเหล โอ้สุดเสียงดนตรี ร้อนจัดเลยพี่น้องเอ้ยเพื่อนเราอยู่ข้างหลังโอ้พี่น้องเอ้ย เอาละ ไปบ่รู้ว่าฆาตกรตัวใดข่อยก็บ่รู้กัน ตอนนี้ข่อยต้องไปหาแนวปั่นไฟกันว้าย ก็อยู่แล้วละข่อย ว้ายว้ายกูแตกกูแตกกูแตกโอ้กูกดยังอ่ะกูกดยังอ่ะสู อุ้ยพี่น้องว่าไงกูกดยัง อย่ามา ไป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 กูมาย่ออะไรล่ะเฮ้ยวิ่งไปสิวิ่งไปสิ วิ่งไปสิ อย่านำกูเดี๋ยวบอกกันนี่ไหม กดยังกับบ่ถือเด้อ มึงนั่งหาสแตงกูกดจับอันนี้บ่ได้จ้ะ ไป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  มันไปใส่ละสู ไปละกูไปละ กดหยังบุอันนี้แม่ว่าอยู่นี่หยังบุข่อยเป็นตัวจูกเจ้วะ สูฆาตกรอยู่ไสสู ไปซอยของได้เนาะกูเนาะ ไปก่อนเด้อ มันก็เหรียญน้ำข่อยยึงสีเนาะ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  ว้ายมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วไม่ กูก็หันบ่ได้สูกูก็หันบ่ได้ กูก็หันบ่ได้ หนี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 แบงหนีหนีหนี ไปซอยหมู กูบ่ได้ปั่นไฟดอกมื้อนี้ หนีก่อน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  หนีก่อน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  หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน ข่อยไปใส่ได้แน่นี่ สู โอ้สมบ่เล่นบ่เป็นเนาะ อ้ายอยู่ข้างหน้ากูอีกแล้วไปละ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  โอ้ยมันก็ห่วงโอดโอยเหลือเกิน สั่งศาสตร์ซอยหมูก่อน สั่งศาสตร์ซอยหมูก่อนกดทำไมเฮ้ย โอ้ยอันนี้มันเลี้ยวแล้วบ่ มึงเลี้ยวก็บ่บอก กูละเล่นว่าท่านเป็น โอ้ยสู อะไรอ่ะ ซอยข่อยเนี่ย ซอยข่อยเนี่ย ซอยข่อยก่อนเดียดซาซายายังนี่เสียซอยข่อยก่อนพี่น้อง เฮล ซอย ช่วยด้วยเร็วเข้า เร็วเร็วโอ้ยหามึงไอ้บ้าไม่จะมาซอยกูตั้งตอนนี้บ้าเนี่ย ซอยกูยังตอนนี้ซอยกูยังตอนนี้ อันนี้มันแตกต่ำแล้วมันก็จะมาหาเอาตัวบัดเนี่ย โอ้ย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 สูสู อย่าผมมาเด้อฆาตกร อยู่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 เร็วเร็วกว่านั้นโอเคโอเค ปั่นตัว ปั่นไฟตัวโอ้กูกดว่าได้ดิเดี๋ยวนี้กูมาเคี่ยงตายมันเถอะวะ โอเคโอเคโอเคมึงห้ามระเบิดแตกตามอีกเด้อ What the hell ฮะฮะฮะ เหลืออีกสามเครื่องพี่น้อง คอยต้องเลี้ยวเบิ่ง เล่นบ่ทันถนัดเด้อเดี๋ยวนี้ปุ่มมันมาแล้วกูไปแล้วเด้อ ไปแล้วเด้อ ไปแล้วเด้อกูสิย่องทำไม หนีเมียเพื่อน นั่นเด้มันอยู่หันมันอยู่หันมันอยู่หัน ว้ากูเล่นมามันเนี่ยยังกูเล่นมามันเนี่ยยังกูก็บ่เว้พี่น้องเอ้ยกูก็บ่ปึกแต่เมียมันเด้ข่อยคุมบ่ได้มันคุมบ่ได้ว่างั้นน่ะ มันคุมบ่ได้ ขอโทษ มันคุมบ่ได้ เหี้ย เย้ย กูมาสั่งแต่เนาะปุ่มกูนี่เนาะ สู หมู่กูดิ โอ้เลียนมากูอีกแล้วเลียนมากูแล้วไปใส่ดีวะ ไปใส่ดีสู เอา ไปมาหมองก็ เพื่อน ช่วยก่อนนะ กดหยุดเรียนบ่ได้สู โอ้ย เฮ้ย เบิ่งเอาเด้อผู้ใดสิเล่นก็เลย สมกับว่ากูเล่นบ่เป็นอีหลีกดตำปลาตำตำเหนียวตำปลาตำเมี่ยง ข้อยบ่ทันได้เข้าใจอันนี้อยู่เด้อเดี๋ยวนี้ อันนี้ยืนอันนี้นั่งอันนี้ยืนอันนี้อันได้ย่ออันได้เรียนวะ ป่ะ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  เดี๋ยวสองเครื่องเครื่องใดท่านปั่นบุกูก็เบิ่งบ่ออกสู แล้วบ่คือไอเดน อุ้ย แม่นบ่ล่ะ เครื่องนี้ปั่นไปนี่ เออ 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 โอ้ยหามึงเอ้ยเรียนทำไม ก็ติดกับดักอ่ะ หมูกู หมูกูถือแขวน พี่น้อง ปั๊มยาก่อนปั๊มยามาสั่นปั่นไฟกัน จักกูได้สิเป็นยังไงล่ะ ปั่นไฟอย่างเดียวสร้างหัวมัน อย่ามาหากูกับพ่อเพื่อน ไปซอยกันเด้อเดี๋ยวข่อยปั่นไฟให้ ปากหามึง มาหาขวเอ้ย ไปซอยหมูไปซอยหมู หมูสิตายแล้วนะ ก็สาดเหรอวะ สาดเหรอ อ๋อมาอ๋อมันถือกับดัก โอ้ยสวย มาห่วงหัวเอ๊ะกูลืมเบิ่งห้าขวบ โอ้คนบ่เด็กอ่ะ กูลืมเบิ่งเจ้า มันมาแล้วมั้งเนี่ยฆาตกรอ่ะอีกามาใส่อีกาคือหยัง อีกาคือหยังสูสูอีกาคือหยัง เออ โอ้ย เร็วเร็วเร่งหน่อยเร่งหน่อย หมูก็จูเก่งแต่ว่า ไปละเด้อไปละเด้อไปละเด้อไปไปเร็วเด้อไปละเด้อไปละเด้อโอ้คือส่งไกลเถอะล่ะ เขาต้องไม่ตายเพื่อนเขาต้องไม่ตายเดี๋ยวเขาฆ่ารูลาดดาวให้เองเดี๋ยวข้าทำเองข้าทำเองข้าทำเองเพื่อน เพื่อน มานี่นะ ฉันไม่ไปช่วยนะ เออเรียนเรียนเรียนเพื่อนเรียนเรียนเรียนเพื่อนเขาตกชนะ ไกลเร็วเร็วไกลเร็วเร็ว ศัตรูอย่ามาเด้อโอ้ยจะไปจ้าจะไปจ้าไปจ้า สู้ อีกคนหนึ่งเดีย หมูเขาอีกคนหนึ่งเดีย มาซอยกันอยู่พี่บ่ได้ตี มามามา หมูเขาอีกคนหนึ่ง มานี่มานี่ มา มาเออเย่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 สมบูรณ์แแบบสมบูรณ์แบบสมบูรณ์แบบ <laughs> สมบูรณ์แบบเลยมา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  ไปเถอะไปเถอะไปเถอะเออจะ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 อาจัวจัวจัวอาตัวตัวตัวมองมองเองมองมองเองมา มอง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 ฉันมีน้ำมาฮิโนกิมาไหนคนนี้บุงเอเชียมา เงเรื่องเลี้ยงไงอ่อนเพียงเรื่องทะเล พญานาค ป้าปะ กูว่างัดทางงัดโดนละ ปะ มายังมางัดทางงัดตัวอยู่ซุมนั้น <laughs> ยังมางัดทางงัดตัว พี่น้อง เล่นบ่เป็นมันก็สิเป็นอาการคือข่อยนี่แหละพี่น้องกดทั่วทีบ เลือด เลือด ว่าซัน อันดับสองเสยสู เกินปุยมุย แต้มหมื่นหกข่อยแต้มหมื่นห้าเสยว่ะกูเฮ็ดอีหยัง กูเฮ็ดอีหยัง กูเฮ็ดอีหยังได้หมื่น หมื่นหมื่นห้าได้จังได โอ้เกินอุ้ยข่อยได้เปิกใหม่มาว่ะเลิศตกลง ว้าว โอเคพี่น้อง เดี๋ยวไปฝึกเรียนดีๆก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าก่อนละกันนะจ้าบายบายจุ๊บจุ๊บ